Nirvana ตำนานที่จบด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่ไม่เคยตายไปจากโลกดนตรี ถ้าเสียงตะโกนของคนที่โลกไม่เคยฟัง กลายเป็นคลื่นที่ถล่มวงการดนตรี นี่คือเรื่องราวของ Nirvana และเคิร์ตโคเบน ย้อนกลับไปปี 1987 ครับ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าอาเบอร์ดีน ในรัฐวอชิงตัน เคิร์ตโคเบน เด็กหนุ่มที่เติบโตมากับครอบครัวที่แตกแยก ความเหงา และความรู้สึกที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาเจอกีตาร์ตัวหนึ่งครับ แล้วเขาก็ค้นพบว่าเนี่ยแหละทางออกของชีวิต เพราะมันคือทางออกเดียวที่เขามี เคิร์กได้จับมือกับคริสโนโวเซลิกตั้งวงดนตรีด้วยความฝันเล็กๆ ว่าจะทำเพลงแบบที่ไม่มีใครกล้าทำ ดิบจริง เจ็บจริง โดยไม่ต้องตกแต่ง พวกเขาตั้งชื่อวงว่า Nirvana เพราะว่ามันหมายถึงการหลุดพ้น ในปี 1989 พวกเขาออกอัลบั้มแรกที่ชื่อว่า Breach ด้วยงบเพียง 600 ดอลลาร์ เสียงดนตรีที่ดุดัน หนักแน่นแล้วก็ดิบเถื่อน ดึงดูดสายตาวงการอินดี้ในขณะนั้น แต่ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงครับ เกิดขึ้นในปี 1991 Nirvana ปล่อยอัลบั้ม Nevermind พร้อมเปิดตัวด้วยเพลงที่ชื่อว่า Smell Like Teen Spirit แค่ 4 คอร์ดแรกของเพลงนี้ครับ เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เพลงนี้ครับกลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคนที่มีลักษณะการต่อต้านด้านวัฒนธรรม ของวัยรุ่นยุค 90 คนที่เบื่อโลก เบื่อระบบ เบื่อการถูกบังคับให้เป็นไปในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเป็น เคิร์กกลายเป็นไอคอนระดับโลกครับ แบบโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาบอกว่าเขาไม่เคยต้องการเป็นคนดัง ผมแค่ไม่อยากรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เมื่อแสงไฟสาดใส่เขา เขากลับเริ่มถูกหลอกหลอน ความกดดันจากสื่อ ความคาดหวังจากแฟนเพลง ปัญหาครอบครัว ปัญหาหัวใจ และการใช้สารเสพติด มันเริ่มกัดกินเขา แม้เขาจะมีลูกสาวที่เขารักแบบสุดหัวใจ แต่เขากลับรู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่เหลือที่ให้เขาอีกแล้ว ในปี 1993 ครับ Nirvana ออกอัลบั้ม In Utero มันคือการระบายความเจ็บปวดผ่านเสียงเพลง มันดิบกว่าที่เคย และมันเถื่อนกว่าที่เคย และจริงกว่าที่เคย ในวันที่ 5 เมษายน ปี 1994 เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เคิร์ตโคเบนยิงตัวตายในบ้านพักของเขาที่ซีแอตเทิลทิ้งจดหมายลาตายไว้ข้างกีตาร์ หลังจากที่เขาตายเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกคลับ 27 ศิลปินที่เสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 27 ปี Nirvana ครับไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยเทคนิค แต่เขาเปลี่ยนโลกด้วยความจริง ความจริงที่เจ็บปวด ความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง ลองคิดว่าถ้าเป็นคุณจะซ่อนความรู้สึกไว้เงียบๆหรือจะลุกขึ้นเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง นี่คือเรื่องราวของ Nirvana และเคิร์ตโคเบน ชายผู้เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และกลายเป็นตำนานถึงแม้ไม่ได้อยากจะกลายเป็นตำนาน